เชิญท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์
กับผมขออนุญาตเรียนถึงความเป็นมาและว่า เพื่อกำหนดกรอบแนวทางการส่งเสริม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
เรื่องพัฒนาศักยภาพจังหวัดต่างๆเนี่ย เน้นหนักคุยเรื่องทุเรียนเลยใช่ไหมเนี่ย
ศักยภาพจังหวัดจันทบุรี
วิทยาเขตจันทบุรีนะคะและมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะจังหวัดนะคะก็เลยมี76 อวส่วนหน้านะคะ
ที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล และพัฒนาพื้นที่ ทั้งระดับภาค เอกชนต่างสถาบัน เพื่อร่วมจัดทำมหาวิทยาลัยจึงจัดโครงการ การพัฒนา ณ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ต้นทางกลางทางปลายทางเนี่ยผมว่ามันเริ่มจะลงตัวแล้วเพราะท่านยังไงดีให้มันนิ่งนะครับให้ราคามันนิ่งคุณภาพที่ดี รับประโชคดีความอ่อนไหวของราคามันแกว่งไปทางที่ดีคือมันสูงนะครับลงเนี่ยไปรับซื้ออย่างเงี้ยขอโทษนะอย่างลงถ้าผิดกติกาไปรับของต่างประเทศมาอย่างเงี้ย เรียนแล้วที่ภาคใต้ที่มีปัญหาราคาเริ่มลง ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยคือกลับเรียนท่านว่า ฉะนั้นเนี่ยผม นะครับแล้วก็มีลงเนี่ยผู้ประกอบการเอายังไงดีสุดท้ายการส่งออกนะครับ
เดี๋ยวบ่ายมาอีก
จังหวัดหน่วยงานภาคีเครือข่ายและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านที่ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนา
อวเนี่ยก็คือย่อสั้นๆนะคะเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนนะคะของกระทรวง วิจัย วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะโดยเขาอยากจะมีนะคะไอเดียว่าอยากจะมีม้าเร็วนโยบายของกระทรวงอวนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการสำคัญต่างๆทั้งที่มี
ทำเจดีย์